สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องชาวรักเกษตรทุกท่านเนาะค่ะเนาะ อ่ามื้อนี้สวนสบายดีกะ พาพี่น้องมาเคี่ยวน้ำอ้อยแม่นบ่ว่าสิเฮ็ดน้ำอ้อยไซรับ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิเป็นไซรับหรือสิเป็นน้ำตาลเด้อพี่น้อง เพราะว่าถ่านนี่เติมครั้งที่สามแล้วพี่น้อง เฮาเฮาเคี่ยวไว้แต่เมื่อคืนนี่ เห็นบ่ขอบปากหม้อเฮาเฮาเคี่ยวไว้แต่เมื่อคืนนี่ เคี่ยวไว้แต่เมื่อคืนแล้วก็ตอนเช้าก็มาก่อไฟใส่อีกเด้อพี่น้อง ตอนเช้าลูกสาวมาก่อไฟใส่อีก เพราะว่าเฮาสิเคี่ยวเตาแก๊สบ่ได้เด้พี่น้องคันเคี่ยวเตาแก๊สนี่แก๊สเท่าใดก็หมดเด้พี่น้อง เขาเซาเดือดเพราะว่าหยังเพราะว่าถ่านเฮาหมดเนาะพี่น้องเนาะ แล้ววันนี้สวนสบายดีก็สิไปทำธุระ ก็สิก็สิ เอาให้เขาเดือดไว้นี่ล่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่งได้เติมถ่านมาอีกเพราะว่าวังเมื่อกี้นี่สวนไปอยู่หลังหน้าบ้านจังซี่นะ ก็สิต้มไว้จังซี่ล่ะพี่น้องเพราะว่า ใช้เวลาโดนเด้พี่น้องต้มน้ำอ้อยแต่ว่าคันเฮาต้มไฟเดือดๆนี่ก็สิบ่ได้ใช้เวลาโดนดอก เขาก็สิ มีฟองขึ้นมาเฮาก็ค่อยตักออกค่อยตักออกเนาะพี่น้องเนาะ ฟองเขาอยู่นั่น เฮาก็ค่อยตักออกใส่หม้อไว้ เอาไปเฮ็ดกากน้ำตาลก็ได้บ่ต้องทิ้ง อันสวนก็หีบบ่ทันได้แล้วดอกพี่น้องที่ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเมื่อคืนนี่หีบบ่ทันได้แล้วเด้อ หีบบ่ทันได้แล้วก็เลยมันเดือกหลายสวนก็เลยเมื่อยเพราะว่า เพราะว่าเฮาเดินบ่ทันได้ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เฮาก็ยังใส่ไม้เท้าอยู่นะแต่ว่า เฮามีอ้อยเฮาก็เลยย้านอ้อยเขาทิ้งเฮาก็เลยต้องมา อันล้าง ล้างแบบบ่ขูดนะพี่น้องเฮาขูดแต่เฮาขูดตั้งแต่อันคอคอตาอ้อยนะเฮาขูดแต่หม่องคอตาเขา แล้วก็เฮาก็เอาไปล้างน้ำเอาสก๊อตไบรท์ถูล้างน้ำให้สะอาดนะพี่น้อง คลอโรฟิลล์หลายเด้พี่น้องเฮ็ดแบบนี้ เฮากินน้ำอ้อยก็ดีเด้กินเป็นน้ำอ้อยก็ดีมีคลอโรฟิลล์หลายแต่ว่าน้ำเขาสิบ่งามปานปาน น้ำเขาสิบ่งามคือจังเฮาเฮาขูดผิวออกเด้อพี่น้องน้ำเขาน่ะ เขาก็สิออกน้ำสีเขียวๆเนาะ แล้ววันนี้เฮาก็มาเฮ็ดน้ำอ้อย เฮาก็คันคันแม่นสนสบายดีกลับมาจากธุระแล้วก็ ถ้าเขาเคี่ยวลง ลงหลายแล้วคันเขาเกินไส้รับแล้วสวนสวนก็สิเคี่ยวเป็นน้ำตาลจังซี่นะพี่น้อง ก็เลยสิเคี่ยวไว้จังซี่ล่ะเขากำลังสิเดือดใหม่อีกแล้วเพราะว่าเพิ่งเติมถ่านลงไป ใช้เวลาโดนเด้พี่น้องเจ็ด หกถึงเจ็ดชั่วโมงพู้นเด้นี่บ่แม่นบึดเดียวเด้แต่ว่าไฟแห้งๆนี่ก็ประมาณสี่ชั่วโมงสิได้อยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่มีเวลาที่สิมานั่งเฝ้าเขาอะนะ เฮาเฮาเคี่ยวไว้แล้วเฮาก็ไปเฮ็ดงานอย่างอื่นเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเคี่ยวไว้แล้วเฮาก็ไปทำงานอย่างอื่น แล้วก็ สวนก็สิเคี่ยวไว้จั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวตอนแลงก็สิพามาเบิ่งใหม่เนาะพี่น้องเนาะก็เติมถ่านไว้แล้ว เติมถ่านไว้แล้วเจ้าของก็สิ เติมถ่านไว้เขาก็สิค่อยเดือดไปเดือดไปเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเขาก็เขาก็บ่อัน บ่ล้นหม้อดอกพี่น้องบ่เปื้อนหม้อภาษาอีสานเขาก็เพิ่นเอิ้นมันปูมขึ้นแม่นบ่ฟองมันสิขึ้นแม่นบ่ แต่ว่าตอนที่ฟองขึ้นนั่น เขาสิเหนียวแล้วเด้พี่น้องเขาค่อยฟองขึ้นแต่ว่าตอนนี้ ฟองยังบ่ขึ้นพี่น้อง อันตรงนี้สิเป็นอ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้องเด้อนี่ที่เฮามาเคี่ยวนี่ หม้อนึงเต็มๆเด้เฮาเคี่ยวไว้เมื่อคืนนี่ก็ลดลงครึ่งหม้อแล้ว แล้ววันนี้ก็สิลดลงอีกเด้อพี่น้องนี่ เฮาสั่งเบิ่งนี่ก็สิประมาณ น้ำอ้อยนี่ก็สิได้ประมาณแปดลิตรเด้อพี่น้อง น้ำอ้อยนี่ น้ำอ้อยอยู่ในนี่ได้ประมาณแปดลิตรเดี๋ยวเฮาเคี่ยวมันเป็นน้ำอ้อยไซรัปแล้วสิได้เท่าใดเดี๋ยวตอนแลงสิพี่น้องเบิ่งเนาะก็สิเคี่ยวไว้จังซี่ก่อน เพราะว่าทางสวนนี่ก็มีธุระหลายอย่างสิไปส่งพัสดุ พี่น้องอั่นสั่งสั่งสั่งอ้อยมาจังซี่นะหลายชนิดจังซี่นะ ก็ สิเอาไปส่งพัสดุให้พี่น้อง อันอ้อยสุพรรณบุรีเฮาหาศูนย์เฮาก็ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นร้อยสิบกว่าตารวมสุ่มสามร้อยบาทเนาะ แล้วก็มีอ้อยสายพันธุ์อื่นๆก็ค่อยทักมาเด้อพี่น้องเด้อค่อยทักไลน์ ไอ ดี มา ไลน์ ไอ ดี ก็ M O L L Y สี่หกศูนย์แล้วก็เบอร์โทรก็ศูนย์หกสี่ศูนย์ศูนย์แปดแปดหกหกเก้าเด้อพี่น้องเด้อ อ่าถ้าพี่น้องอยากได้ความรู้เรื่องเฮ็ดน้ำอ้อยไซรัปเฮ็ดจังใด ปีนี้เนี่ยก็สวนสบายดีก็เพิ่งเพิ่งได้เฮ็ดนี่เด้พี่น้อง เพราะว่าตัดมาแล้วว่าสิเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดอะนะมันมันเมื่อแต่ยากมาแต่ป่วยจังซี่นะ สวนก็ค่าป่วยก็เลยบ่ได้เฮ็ด ว่าสิเฮ็ดน้ำอ้อยไซรัปอันให้พี่น้อง อันพี่น้องบางท่านก็สั่งมาหลายแล้ว อัน ปีกายนี้เฮาก็ได้ส่งน้ำอ้อยไซรัปให้พี่น้องอยู่ เอ่อปีนี้เฮายังบ่ได้ส่งน้ำอ้อยไซรัปให้พี่น้องเลยเพิ่นก็ทักทายเพิ่นก็ทักถามมา บางท่านก็ว่าสิรับไปขายสิได้บ่สิได้ส่งให้บ่ แต่ว่าส่วนมากของเฮานี่สิบ่มีมีให้รับไปขายดอกพี่น้องเฮาสิเฮาขายปลีกก็บ่พอจังซี่นะพี่น้องเพราะว่าน้ำอ้อยไซรัปเฮานี่บ่แม่นอ้อยขอนแก่นเด้ น้ำอ้อยไซรัปเฮานี่เป็นสิเป็นอ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์เด้พี่น้อง บ่แม่นน้ำบ่แม่นบ่แม่นอัน น้ำอ้อยที่ว่ามาจากโรงงาน น้ำอ้อยเฮานี่ก็คือน้ำอ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์ เพราะว่าปีนี้สวนก็บ่ได้ขายบ่ได้ขายอัน อันลำอ้อยไปให้หีบหั้นนะ ก็เลยว่า มันเป็นการลำบากกับเจ้าของ ไหนสิไปรอให้คนมารับ ไหนสิไปอั่น ให้ไปรอให้คนมารับไหนสิไปตัด กระสวนก็เลือกทางเลือกคือว่าไปตัดเอามาเทละสามมัด แล้วก็มาเคี่ยวน้ำอ้อยไซรัปไว้แล้วก็มาเฮ็ดน้ำตาลไว้ดีกว่า ค่อยเฮ็ดไปจังซี่นะพี่น้องคันอยากเอาไปเฮ็ดโรงทานก็เอาไปเฮ็ดจังซี่นะ เฮาอยากเฮ็ดเลี้ยงเฮ็ดโรงทานเฮาก็เฮ็ดได้จังซี่นะ เพราะว่าเฮาสู้ๆเฮาสิปลูกใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ก็คันสิมีแบ่งปันอีกก็สิประมาณอีกเที่ยนึงก็คือเดือนเมษาพุ่นล่ะพี่น้อง เดือนเมษาค่อยมาเอาแต่ว่าช่วงนี้ยัง ยังบ่ทันได้แบ่งปันดอกเพราะว่าเฮาสิเอามาเฮ็ดน้ำอ้อยไว้ซะก่อน น้ำอ้อยไซรัปคันน้ำอ้อยไซรัปเฮาพอ ต่อความต้องการของลูกค้าแล้วก็ สวนก็สิขายลำจั่งซี้นะ ก็ขอเฮ็ดก่อน บ่แม่นว่าสิไปขายก่อนค่อยสิมาเฮ็ดมันบ่แม่นพี่น้องมันสิหมดก่อน เพราะว่าอ้อยนี่เฮาใช้น้ำอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เฮาบ่ได้ใช้อ้อยจากโรงงานเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งให้แหน่เด้อเดี๋ยวสวนสบายดีสิพามาเบิ่งตอนแลงอีกว่าเขาเคี่ยวลงส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ